สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับเก่งนะคะ ช่อง Channel YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งนะคะจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะสุดหล่อที่เก่งเลือกนำมานะคะ เป็นรถรุ่น Ford Ranger นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นนะคะ XLT ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ มาในราคา 844,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมกันนะคะ ว่าสุดหล่อคันนี้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ บนฝากระโปรงค่ะ เป็นอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ มาในสีดำด้านค่ะ เพื่อตัดกับสีรถที่เป็นสีขาว ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งค่ะ F150 นะคะ Spider มาพร้อมกับ กระจังหน้านะคะ หน้าใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็กันชนหน้านะคะ พร้อมกับตัวไฟวิ่งกลางวันด้วยนะคะ ตัว C และที่เพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นครอบไฟหน้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะคะ F-150 Spider แล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้ขนาด 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับชุดเขาเลย ถัดลงมาค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นล้อค่ะขนาด 18 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 นะคะ 65 R18 ค่ะ ตัวนี้พี่ๆเลือกจับคู่ได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กและยางอะไร และที่เพิ่มเติมให้ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้จะครอบเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวมือจับค่ะ รวมถึงเบ้ารองมือเปิดนะคะ ที่มาในสีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กันสาดตัวนี้เข้ารูปสีชิ้นตรงรุ่นนะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้ว ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้นะคะ ในส่วนของด้านท้ายรถค่ะ จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ที่มาในสีดำด้าน ตัวนี้ใช้งานบ่อยก็จะเหมาะมากๆค่ะ ที่เป็นสีดำด้าน และด้านท้ายรถค่ะ roll bar เหล็กนะคะ ทรงขายาวของ Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ รวมถึงตัว กันชนท้ายนะคะของ Outlander เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้เลย ใช้งานได้จริงๆ รวมถึงเซ็นเซอร์ก็ยังคงใช้งานได้นะคะ เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบค่ะ สีดำด้านพร้อมกับมือจับนะคะ เปิดท้ายค่ะ ฝาท้ายสีดำด้าน สวยมากๆนะคะ ตัวรถมาสีขาวตัดด้วยสีดำด้าน ครอบไฟท้ายค่ะทำให้ดวงไฟดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็แมทกับชุดแต่งตรงจุดอื่นๆนะคะ เก่งพามาดูด้านในรถนะคะว่าเพิ่มเติมอะไรบ้าง แผงประตูข้างค่ะ เป็นหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำ รวมถึงเบาะค่ะ เดิมๆแล้วของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เก่งเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะคะ พี่ๆเลือกได้นะคะว่าต้องการเป็นตัดด้วยด้ายสีอะไรนะคะ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบนะคะ ช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า รวมถึงนะคะ ปุ่มควบคุมนะคะ การใช้งานการขับขี่ค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นควบคุมมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ในส่วนของตัววิทยุ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆค่ะหวังว่าคงจะชอบนะคะ กับเจ้ารูปหล่อคันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Ford Ranger ค่ะ และ Ford Everest นะคะ สนใจรุ่นไหนสามารถทักทายเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเก่งจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะคะ พี่ๆโทรมาได้ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เก่งดูแล เหมือนกันทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าทุกท่านสำคัญสำหรับเก่งเสมอถ้าไม่มีพี่ๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เก่งก็ไม่มีในถึงทุกวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยกับช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ แล้วก็ทางเพจนะคะ Promotion Ford นะคะ อย่าลืมนะคะ กดเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามวันนี้ขออนุญาตนำสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ